ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค2ยกย่องภาค1สัตว์ประหลาดทั้ง7รุ่นก่อนยังคงเป็นตำนานในอีก 10,000 ปีต่อมาสถานศึกษามีอนุสาวรีย์ของถังซานและเสี่ยวอู่และสัตว์ประหลาดทั้ง7ที่เหลือพวกเขายังให้ความสนใจกับอาจารย์ในเวลานั้นพวกเขาทำให้ความทรงจำของปรมาจารย์เป็นเรื่องดีมากที่หลังจากผ่านไป 10,000 ปีทุกคนรู้เกี่ยวกับสัตว์ประหลาดทั้ง7รุ่นก่อนพวกเขาทั้งหมดถูกมองว่าเป็นวีรบุรุษเรื่องราวของเทพถังซานคนใหม่ในร่างของเทพซิวหลัวที่นำชัยชนะมาสู่จักรวรรดิเทียนโตในตัวอย่างนี้สัตว์ประหลาดทั้ง7รุ่นเก่าและรุ่นใหม่อยู่ในเฟรมเดียวกันพรสวรรค์ในปัจจุบันของสถาบันมีใครบางคนให้มองหาครั้งนี้ให้ความสนใจอย่างมากกับตัวละครหลักฮั่วอยู่เฮาเขาและเป้ยเป้ยจะทะเลาะกันก่อนที่พวกเขาจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีเหมือนที่ถังซานและใต้มู่ไปทำในสมัยนั้นเป้ยเป้ยที่มีจิตวิญญาณยุทธการต่อสู้ของมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินนั้นแข็งแกร่งมากเขาเป็นกัปตันของสัตว์ประหลาดทั้ง7รุ่นใหม่การต่อสู้กับเขาจะน่าตื่นเต้นอย่างแน่นอนฮั่วอยู่เฮาเผชิญหน้ากับมังกรขนาดใหญ่บนท้องฟ้าพวกเขาเดินผ่านป่าซิงโตด้วยกันตอนแรกฮั่วอยู่เฮาอยู่คนเดียวแต่หลังจากพบกับเป้ยเป้ยและถังหยาพวกเขาทั้งสามก็เดินทางไปด้วยกันเป็นเพียงว่าฮั่วอยู่เฮาโชคดีกว่าเมื่อเข้าไปในป่าเขาได้พบกับหนอนไหมน้ำแข็งอสูรวิญญาณอายุล้านปีเป็นครั้งแรกและหลังจากการรวมเข้ากับมันแล้วเขาได้พบกับเพื่อนๆของเขาฮั่วอยู่เฮาอายุค่อนข้างน้อยและเป็นน้องชายทั่วไปของเป้ยเป้ยและถังหยาด้วยความเอาใจใส่ของผู้อาวุโสฮั่วอยู่เฮาจึงสามารถเข้าถึงสถาบันสื่อไหลเคอร์ได้อย่างง่ายดายพวกเขาสร้างสายสัมพันธ์ที่เป็นมิตรอย่างรวดเร็วและหลังจากการผจญภัยในที่สุดพวกเขาทั้งสามก็มาถึงโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะเห็นได้ว่าหลังจากผ่านไป 10,000 ปีสถาบันก็ใหญ่โตขึ้นและแม้แต่ประตูก็ดูยิ่งใหญ่กว่าในอดีตดูเหมือนว่าสถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นสถานที่ฝึกอบรมที่เจริญรุ่งเรืองสำหรับปรมาจารย์รุ่นเยาว์จากทั่วทวีปในโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แห่งใหม่น่าประทับใจมากขึ้นอาณาเขตของมันเติบโตขึ้นอย่างมากที่ทางเข้ามีรูปปั้นของสัตว์ประหลาดทั้ง7นี่คือเสียวอู่และจูจูชิงและใต้มู่ไปหมาหงจิ้นและนิ่งหลงหลงกับอ้าวซือคาและเบื้องหลังทุกคนตรงกลางคือถังซานซึ่งกลายเป็นเทพสมุทรและเทพซิวหลัวนอกจากนี้ สามเหลี่ยมเหล็กทองคำที่ครั้งหนึ่งเคยปรากฏอยู่ในรูปของรูปปั้นเนื่องจากพวกเขาเป็นผู้ก่อตั้งสถาบันสื่อไหลเคอร์ในเวลาเดียวกันถังอู่ถงตัวละครหลักได้เปลี่ยนชื่อและนามสกุลของเธอเป็นวังด้งเมื่อฮั่วอยู่เฮาเห็นวังด้งเป็นครั้งแรกเขารู้สึกทึ่งกับรูปร่างหน้าตาของเขาเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีหนุ่มหล่อแบบนี้อยู่ในโลกนี้แต่เรารู้ว่านั่นคือถังอู่ถงปลอมตัวมาพวกเขากลายเป็นเพื่อนที่ดีเรียนด้วยกันเล่นด้วยกันขี่จักรยานและใช้เวลามากมายที่โรงเรียนเมื่อพิจารณาจากตัวอย่างแล้วฮั่วอยู่เฮาเข้ากันได้ดีกับเพื่อนๆและอาจารย์ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์แต่เขาเก็บงำความเกลียดชังไว้ในใจและความเกลียดชังนี้เชื่อมโยงกับการตายของแม่ของเขาเป็นที่น่าสังเกตว่าจิตวิญญาณการต่อสู้ของฮั่วอยู่เฮานั้นพิเศษมากดวงตาแห่งจิตวิญญาณซึ่งแตกต่างจากตาสีม่วงของถังซานดวงตาของฮั่วอยู่เฮาดูแตกต่างออกไปเป็นวิญญาณของมนุษย์กลายพันธุ์ที่หายากการกลายพันธุ์ของวิญญาณยุทธกำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราสิ่งนี้ทำให้ผู้ใช้สามารถรับรู้โลกรอบตัวได้ชัดเจนขึ้นและรับรู้เวลาได้ช้าลงฮั่วอยู่เฮามีดวงตาสีขาวเงินสองดวงที่ปรากฏขึ้นหลังจากการกลายพันธุ์และวิวัฒนาการตัวอย่างเช่นต่อมาเขาจะได้รับการปลุกพลังระดับทองนอกจากนี้ฮั่วอยู่เฮาเกิดมาพร้อมกับเส้นเลือดที่บางและร่างกายที่อ่อนแอดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญถังซานในภาคแรกนั้นไปที่ป่าซิงโตเพื่อล่าและฆ่าสัตว์ร้ายตัวแรกซึ่งก็คืองูที่ทำให้มึนเมาและวงแหวนวิญญาณวงแรกระดับล้านปีของถังซานก็มาจากราชาวานแห่งท้องทะเลลึกตอนที่เขามีบรรดาศักดิ์อย่างไรก็ตามฮั่วอยู่เฮาต่างออกไปในตอนแรกเขาได้รับวงแหวนวิญญาณอายุ1 ล้านปีสัตว์ร้ายตัวนี้คือหนอนไหมน้ำแข็งฮั่วอยู่เฮาเรียกหนอนตัวนี้ว่าพี่ชายอย่างสนิทสนมเพราะพวกเขาทำงานร่วมกันแน่นอนว่าฮั่วอยู่เฮาปกปิดวงแหวนวิญญาณที่แท้จริงของเขาและบอกว่าวงแหวนวิญญาณวงแรกของเขามาจากสัตว์อายุ10 ขวบคือลิงบาบูนเรายังแสดงฉากของถังซานและเสี่ยวอู่ในวิดีโอที่แล้วเราบอกว่าพวกเขาอยู่ในจักรวรรดิเทียนโตและพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของทวีปการต่อสู้ที่ไหนสักแห่งใกล้พวกเขาคือถังอู่ถงลูกสาวตัวน้อยของพวกเขาสิ่งที่น่าสนใจคือเสี่ยวอู่นั่งชันเข่าขึ้นราวกับกำลังคุ้นคิดและถังซานก็สวมชุดเทพคู่แบบดังเดิมของเขา ครึ่งเทพซิวหลัว ครึ่งเทพสมุทรอย่างที่เราเห็นจักรวรรดิเทียนโต เป็นสถานที่ที่สวยงามมาก มีทิวทัศน์ที่งดงาม ตัดสินจากตัวอย่าง เรากำลังรอเหตุการณ์ที่น่าสนใจมากมาย และการผจญภัยของฮีโร่ใหม่ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเกี่ยวกับตัวละครของส่วนที่ 1 การเชื่อมต่อของสัตว์ประหลาดทั้ง 7 รุ่นก่อนหน้านี้ กับรุ่นใหม่นี้ มีความกลมกลืนกันมาก ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม เขียนความคิดเห็นว่าคุณคิดว่าทีมสัตว์ประหลาดทั้ง 7 รุ่นใหม่ จะยอดเยี่ยมเหมือนทีมก่อนหน้าได้อย่างไร